สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับนะครับ ช่องเกษตรพาเพลินนะครับ โดยอลังพาเพลินนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ที่เป็นถามว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจไหมก็เป็นนะครับ ตอนนี้นะครับผม แล้วก็มีแต่สายพันธุ์ที่หายากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดู ตอนนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนบ่อนะครับ จากบ่อเล็กๆนะครับ เป็นบ่อใหญ่นะครับ ก็คือบ่อที่กำลังเพาะใหม่นะครับ ก็คือนี่เลยครับ ตัวชูโรงเราวันนี้นะครับ ก็คือปลาหางนกยูงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ดูเป็นน้ำย่อยก่อนเนาะเดี๋ยวถึงดูของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูหางครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็น Metal Back นะครับ ชื่อเขาก็คือ Metal Back นะครับ Metal Back นะครับ ตัวจะดำดำนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นเกล็ดสีเงินนะครับ เหมือนสะท้อนแสงเลยล่ะนะครับ สวยมากนะครับ ข้างลำตัวก็จะเป็นออก snake skin หน่อยนะครับ ก็คือลายคล้ายๆงูนิดนึงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศในการเลี้ยงก็ประมาณนี้ครับ ก็คือ เน้นน้ำนะครับ น้ำเป็นหลักเลยนะครับ น้ำต้องหนึ่งน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่มีคลอรีนเนาะพอดีน้ำที่นี่ก็เป็น น้ำที่เป็นน้ำบาดาลนะฮะเป็นน้ำบาดาลก็มันจะออกเค็มๆนิดนึง แต่ปลาชอบครับปลาชอบ ก็คือไม่ได้พักน้ำเลยของผมเนี่ย สูบมาอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า การย้ายปลาย้ายยังไงนะครับ เราย้ายมาจากบ่อเล็กๆนะครับ แล้วก็มาลงบ่อใหญ่นะครับ บ่อเล็กก็คือผมเลี้ยงใส่กล่องลังนะครับ เพราะว่าสายพันธุ์นี้แพงนะครับ แล้วก็เพิ่งจะเพาะได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์อะไรนะครับ เพาะเพาะเพิ่งได้นะครับ ก็เลยแบบประงบประงมนิดนึงนะครับ ก็คือดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อจะได้ลูกเข้ามานะฮะเพิ่งซื้อมาแค่สองคู่นะครับ ตอนนี้ได้หลายคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่คือบ่อที่กำลังเตรียมไว้นะครับ ก็คือเป็นบ่อปูนนะครับ มีออกซิเจนให้ด้วยนะครับ แล้วก็สร้างบรรยากาศโดยการใส่ผักตบนะครับ ปลาผมจะไม่เป็นปลาเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงสำหรับจำหน่ายแบบเป็นฟูเป็นฟาร์มใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าผมเน้นออกเป็นกึ่งธรรมชาตินะครับ แล้วปลาก็จะแข็งแรงมากนะครับ แล้วบรรยากาศเขาได้เขาก็จะมีลูกได้ไวนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ก็สายยางนะครับ ผมก็เพิ่งไอ้นี้เสร็จนะครับ เพิ่งไอเอาน้ำ <coughs> ตัวนั้นเพิ่งเอาน้ำมาลงนะครับ เพิ่งลงเสร็จนะครับก็จะมีออกซิเจนนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสายพันธุ์นี้ทำไมผมต้องดูแลดีขนาดนี้นะครับ นี่ครับ เป็นบ่อ เป็นบ่อกล่องนะครับ ตอนแรกผมก็เลี้ยงใส่กล่องไว้นะครับ เพิ่งได้ลูกได้ลูกนะครับ นี่ครับ สายพันธุ์นี้ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ นานมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับตัวนี้เขาเรียกว่านะครับ Galaxy Blue นะครับ Galaxy Blue นะครับ สีจะสวยมากนะครับ เป็นออกสีน้ำเงินนะครับ ข้างข้างตัวจะเป็น Snake Skin ก็คือเป็นลายเหมือนลายงูนะครับ เวลาว่ายนี้จะสวยมากนะครับ เป็นปลาที่สวยและราคาก็ใช้ได้เลยฮะ นี่ครับ ตอนนี้จะย้ายออกจากบ่อเล็กนะฮะ มาใส่เป็นบ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาจะได้มีพื้นที่เยอะๆ แล้วก็โตไวกว่านี้ครับ นี่ถือว่าได้เยอะนะครับ จากสองตัวนะครับ จากสองคู่เนาะ แล้วก็เพิ่งขยายพันธุ์ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าได้ได้ได้เยอะอยู่ อยู่ข้างในอีกนะครับ แต่ลูกเขาไม่เยอะนะครับ ลูกคอกแรกก็ไม่เยอะ ค่อยๆเก็บมานะครับ นี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันแต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ มีได้ได้ได้มาเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวมาเอาลงบ่อใหญ่กันเลยเนาะ เพื่อเพิ่มจำนวนนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ เขาจะได้อยู่แบบโล่งๆหน่อยนะครับ บ่อนี้มันเล็กไปนะ แต่ว่าถ้าไม่เล็กก็ไม่ได้นะครับ เพราะปลาน้อยนะครับ ก็จะบ่อเล็กๆ เขาจะได้เห็นกันทุกวันนะครับ ก็จะได้ออกลูกออกเต้าไวนะครับแต่ถ้าบ่อใหญ่หากันไม่เจอก็นานครับกว่าจะได้ลูกนะครับ กว่าจะขยายพันธุ์ได้ ก็เน้นเป็นเล็กๆก่อน เพราะว่าปลาเราน้อยนะครับ ดูหางครับ สังเกตหางก่อน สวยมากครับ นี่โอเคเดี๋ยวย้ายเลยแล้วกันนะ ก็ตักมาครับก็ย้าย นี่ครับดูสุดชัดๆเลย ผมมาลงได้เลยนะเพราะว่า น้ำมัน อุณหภูมิมันใกล้เคียงกันนะฮะ จริงๆถ้าเอามาจากที่อื่นต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องแช่ให้เขาปรับอากาศนะครับปรับ อุณหภูมิก่อนนะครับแต่ตรงนี้นะครับจากบ่อนี้มาบ่อนี้ก็ใกล้ๆกัน นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ปล่อยลงแล้วเขาก็จะ ลอยได้เลยนะครับ นี่ครับได้เลย นี่ชุดแรกครับโอ้ถือว่าได้เยอะนะ เยอะมาก แต่ใช้เวลาก็นานอยู่นะครับกว่าจะได้ชุดนี้มานะครับ ก็พยายามที่จะ ขยายพันธุ์ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ จะได้ แบ่งปันนะครับ คนอื่นเขานะครับนี่ครับดูหูนี่ครับจะได้เห็นลายชัดๆเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับเดี๋ยวตักให้หมดก่อน เริ่มเป็นสาวหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนตัวเล็กๆผมเลยไม่ตัก ดูลายเขาครับนี่ ลายข้างตัวนี่ นี่ฮะ เห็นไหมเห็นลายข้างตัวไหมฮะ ถ้าได้เห็นลายข้างตัวจะสวยมากนะครับเห็นไหมฮะ เห็นลายข้างตัวไหมฮะ เหมือนลายเสือเลย อยากให้ดูชัดๆนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าลายมันสวยมากนะครับ ลายเขาสวยมากจริงๆ นี่นะครับเห็นไหม ผมพยายามซูมแล้วก็ โฟกัสกล้องนะครับจะได้เห็น เห็นไหมฮะเห็นลายไหม ลายข้างตัวไหมครับ นี่แหละครับ ความสวยงามของปลาหางนกยูงสายพันธุ์นี้นะครับก็คือ ออกเป็นกาแล็กซี่เนาะก็คือลายๆนะครับ สวยจริงครับตัวจริงนี่สวยมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวปล่อยก่อนนะปล่อยน้องเขาก่อนแป๊บนึง นี่ฮะก็จะลอยไปเลยฮะ ปลาผมสดชื่นทุกตัวนะฮะแข็งแรงทุกตัวนะ นี่ฮะแข็งแรงทุกตัว ปล่อยปุ๊บก็อยู่ได้เลยนะ คือผมเลี้ยงเป็นธรรมชาติอะผมไม่ได้เลี้ยงเป็นแบบ เป็นฟาร์มรวมนะครับไม่นะครับก็คือเน้นสีให้สวย ไม่งั้นไม่ ไม่งั้นก็ ไม่ให้ลูกค้านะครับ ปลาไปถึงต้อง ต้องทนนะครับต้องทน น้ำทนแดดทนฝนเนาะ <laughs> ก็คือผ่านประสบการณ์ เรียบร้อยอะครับนี่ครับดู ลงปุ๊บก็อยู่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่า แต่ถ้าเผื่อว่า แต่ถ้าเผื่อแต่ถ้าเผื่อว่า ครับสำหรับ สำหรับ ถ้าเผื่อว่าใครได้ปลามานะครับจากจากที่อื่นนะครับที่อากาศมัน มันแตกต่างกันนะครับ <coughs> ก็คืออากาศมันแตกต่างกัน ก็คือในถุงมันร้อนน้ำที่เราวางไว้มันเย็นนะฮะอันนี้ต้อง ต้องเอาถุงมาแช่ก่อนนะครับอย่างน้อยสิบห้านาทีนะครับเพื่อให้ปลาปรับตัวนะครับไม่งั้น อาจจะ ตายได้นะครับก็คือนอกน้ำนะครับก็คือนอกน้ำอาการนอกน้ำเลยนะ คือช็อกไปเลยนะครับช็อกไปเลยนะครับ ก็ต้องดูแลกันดีๆนะครับเพราะปลาราคาแพงนะครับ ปลาพวกนี้ราคาไม่ถูกนะครับ ก็เลย งบประงมอย่างดีนะครับดูแลอย่างดีเลยนี่ครับ พอเอาลงเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เขาก็จะไล่ตัวเมียนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ Galaxy นะครับ Galaxy Blue นะครับก็คือ เป็นลาย Galaxy แล้วก็มี หางเป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมตอนนี้ผมก็จะมี Galaxy Red นะครับตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์อยู่ Galaxy Red นะครับผม แล้วก็ Full Red ก็มีนะครับ หรือจะเป็น Red Dragon นะครับก็มีนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น Galaxy Blue นะครับสวยมากนะครับข้างตัวนี้สวยจริงๆนะ เป็นปลาที่มีเสน่ห์มากๆนะครับนี่ครับ นี่ สวยจริงๆอยากให้ดูนะฮะ เดี๋ยวดูด้านข้างตัวเขาฮะเดี๋ยวให้ดูซูมเลย ซูมให้เลยฮะซูมเลยซูมเลย อยากให้เห็น เนี่ยครับดูลายข้างตัว เห็นไหมฮะ ก็คือกล้องมันอาจจะไม่ทันนะฮะแต่ต้องถ่ายวิดีโอเอานะครับแล้วก็ซูมให้ดู เห็นข้างตัวไหมครับเป็นลายๆนะครับนี่โอเคเลยนี่กำลังไล่นะฮะ ก็ดีครับแกเก่งๆนะครับ ยังไงนะครับก็ ฝากผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ก็เข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ ให้หน่อยนะครับ ว่าถ้าผมทำคลิปเกี่ยวกับปลาหางนกยูงเนี่ยสนใจกันบ้างไหมนะครับ ถ้าสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมมีปลาหางนกยูงสายพันธุ์แพงๆนะครับ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ หรือถ้าเผื่อสนใจนะครับ ก็สามารถ inbox มาได้นะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ ติดปัญหาตรงไหนนะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาหางนกยูงก็ถ้าเผื่อว่าผมตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ ก็รับ ให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับ ก็มีประสบการณ์ก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ งั้นนะครับคลิปนี้นะครับกับการพามาชมนะครับ การเอาปลาลงนะครับ สำหรับสายพันธุ์ที่แพงๆนะฮะของปลาหางนกยูงเรา ก็ คงเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมา อัดคลิปหน้านะครับ ที่ปลามันปลาสายพันธุ์อื่นให้ดูอีกนะครับผม งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน ได้ทำคลิปดีๆนะครับ มาให้ดูอีกนะครับผม จะได้นำคลิปดีๆนะครับ และไม่ได้พลาดชมนะครับ คลิปดีๆของเรา นะครับ เราจะลงเรื่อยๆนะครับ แทบทุกวันวันละคลิปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ